สวัสดีครับ วันนี้ช่างปั๋งพามาดูนะครับ พามาดูหมายเลขเครื่อง หมายเลขตัวถังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นรถ Volvo นะครับ รุ่น Volvo เก้าสี่ศูนย์ เริ่มต้นที่ตัวเลขเครื่องเลยนะครับ เลขเครื่องจะอยู่ใต้ ไอ ดี นะครับ ใต้ท่อร่วม ไอ ดี ตรงนี้นะครับตรงแถบที่ไฟส่องตรงนี้นะครับ นี่เป็นเลขเครื่อง ต่อมาจะเป็นเลขตัวถังนะครับ เลขตัวถังจะอยู่ที่ข้างเสาประตูฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้เป็นเลขตัวถังนะครับ Volvo เก้าสี่ศูนย์ นะครับ ฝากไว้กับพี่น้องช่างตลอนะครับผม แค่นี้ครับ